สวัสดีครับแฟนๆสอ Sai Rung ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอาสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะฮะอากาศร้อนเราควรหมั่นดูแลไก่ให้ดีนะครับไก่ให้ดี นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับนะ ไก่ได้เป็นโรคนะครับได้เป็นโรค จะทำให้ดีเลยเราต้องฉีดวัคซีนกันไว้นะครับ นะ เพื่อนๆที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับให้รีบฉีดวัคซีนไว้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้า หน้าฝนนะครับแต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับร้อนมาก ไก่ก็ทำให้เป็นหวัดป่วยได้นะครับนะ ก็มีหลายซุ้มนะครับหลายซุ้มหลายคน นะประสบปัญหานะครับเรื่องไก่ป่วยนะเรื่องไก่ป่วยนะครับ เราจะมีวิธีรักษานะฮะป้องกันนะครับหนึ่งให้เราฉีดวัคซีนไว้นะครับให้ฉีดวัคซีนไว้ แล้วก็ยาที่เรา ติดซุ้มไว้ก็จะมี ยาฆ่าเชื้อนะครับเม็ดดำแดงนะครับนะ แล้วก็ยาแก้อักเสบเป็นเม็ดสีฟ้านะครับนะ แล้วก็ยาแก้แพ้อากาศก็อันนั้นก็ดีนะครับยาแก้แพ้อากาศนะฮะนะแล้วก็ซุปเปอร์กรีนนะครับซุปเปอร์กรีน นะแล้วก็ ยูเนียนทันฟานะครับ เราควรติดซุ้ม ไว้เลยนะครับควรติดซุ้มไว้ นะเวลาฉุกเฉิน กลางค่ำกลางคืนเราไปหายา ตามร้านขายยาไม่ได้นะฮะร้านปิดนะครับนะ เราซื้อมามามาเก็บไว้เลยนะในซุ้มของเรานะครับนะช่วงนี้อากาศร้อนนะครับอากาศร้อน มันก็ทำให้ไก่ไม่สบายนะ ช่วงที่ มีฝนเข้านะครับแล้วมาบวกกับความเจอความร้อนเข้าไปอีกนะฮะทำให้ไก่เรา นะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ เราก็มีวิธีการป้องกันนะครับนะ เราก็เป็นพวกฉีดวัคซีนไปนะครับฉีดวัคซีนแล้วก็ยา ควรติดซุ้มไว้นะครับนะ อ่าแล้วก็ ยานะครับยา เราเอามาให้ไก่นะฮะเป็นพวกผสมน้ำก็ไบโอนะครับนะ ไบโอ บี สิบสอง นะครับเราก็เอามาผสมน้ำให้ไก่กินนะครับเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เพราะมันอากาศร้อนนะครับทำให้ไก่ไม่สบายกันเยอะนะครับ นะผมเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับประสบปัญหาเรื่องไก่มากๆเลยนะครับนะ ผมก็ขนาดคนนะครับคนก็ยังไม่สบายกันเยอะเลยนะครับช่วงนี้ เป็นไข้เป็นหวัดกันหวัดลงคอกัน นะครับ ควรดูแลนะมันเอาใจใส่ ไก่ที่ของเรานะครับนะ แต่ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่านะครับ ไก่ของผมอ่ะไก่ของผมก็ป่วยนะฮะก็มีป่วยอยู่นะครับมีป่วย เราก็ทำการรักษานะครับนะ ช่วงนี้ ผมไม่มีเวลา มากพอนะครับไม่มีเวลามากพอที่จะเลี้ยงไก่ นะผมก็ว่าจะขอ อายุตินะ ว่าจะเลิกเลี้ยง นะครับ ก็ทำการขาย นะครับเลิกเลี้ยงแล้วก็ ให้ ให้เรามีเวลานะฮะให้เรามีเวลามากขึ้นสักหน่อย แล้วบางทีก็จะกลับมาเลี้ยงใหม่นะครับจะกลับมาเลี้ยงใหม่ เราก็ช่วงนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับเฟซ Sai Rung ทองหยอดนะครับเฟซนะครับ <coughs> เอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไปทำต่อยอด นะครับสายสารพีชอนะครับสายสารพีชอ นะแล้วก็สายพัทยานะครับนะ ก็ขายขายไม่แพงนะครับขายไม่แพง นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ ติดต่อมาได้นะครับเฟซสอเอ่อเฟซ ชื่อเฟซก็ Sai Rung ทองหยอดเลยนะครับนะ Sai Rung ทองหยอด นะครับ ก็ว่าจะเลิกเลี้ยงสักพักก่อนนะครับ ทำให้เรามีเวลามากขึ้น เราก็จะกลับมาเลี้ยงใหม่ก็ไม่แน่นะครับนะ ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับช่วงนี้ มันก็เลย หาเวลายากนะครับหาเวลายาก ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับนะ คนเลี้ยงไก่ชนนะครับ ก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาฝากเพื่อนๆ เหมือนเดิมแหละนะครับนะ ถ้าคิดว่าผมถ้าจะเลี้ยงนะครับ ถ้าจะเลี้ยงใหม่ผมก็จะไปเอา เหล่า หาเหล่ามานะหาเหล่า ของ สอมีสุวรรณนะครับนะสอมีสุวรรณ เสียเบิร์ตนะครับนะ อยุธยา นะ ช่วงนี้ขอหยุดก่อนหยุดเลี้ยงนะครับหยุดเลี้ยง ก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ถ้าใครสนใจเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ ไม่แพงนะครับไม่แพง นะ เอาไป เพาะ ต่อยอดได้นะครับ <coughs> ก็ มี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับก็ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบตัวนะครับสี่สิบห้าสิบตัว นะ ผมผมตอนแรกผมก็ ว่าจะ ขายหมดเลยนะ ขายหมดเลย หรือยกยกซุ้มไปเลยนะครับนะ ผมก็จะขายแค่ประมาณ สองหมื่น เท่านั้นเนี่ยนะ เอาแค่ สองหมื่น นะแล้วก็แถมสุ่มไปด้วยนะครับ แถมสุ่มด้วย สุ่มก็ให้นะสุ่มสุ่มก็มี ประมาณยี่สิบกว่าลูกนะครับนะ สุ่มใหญ่สุ่ม วิ่งนะครับนะ <coughs> ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเฟซ Sai Rung ทองหยอดนะครับนะ ช่วงช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆนะครับอากาศร้อนจริงๆนะ <coughs> ทำให้คนเราไม่สบายไปด้วยนะครับ แม้แต่ไก่ ก็ไม่สบายนะนะ ก็มีประมาณนี้นะครับเอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ ก็ ติดต่อมานะครับ Sai Rung ทองหยอดหรือหรืออยากจะเหมาทั้งเล้าเลยก็ได้นะครับเหมาทั้งซุ้มเลยก็ได้นะ ถ้าเหมาทั้งซุ้มผมก็จะให้สุ่มด้วยนะครับให้สุ่มด้วยยี่สิบกว่าใบ นะครับแล้วก็จะมีมุ้งนะครับมุ้ง นะครับผมก็จะขายแค่ สองหมื่น เท่านั้นแหละนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะน้องๆ กำลังหัดเลี้ยงก็ดีนะครับนะกำลังหัดเลี้ยงก็ดี นะเอาไปต่อยอดเอาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ สายสารพีชอนะครับนะ <coughs> เก่งๆนะแล้วก็แม่สายพัทยานะครับแม่สายพัทยา นะแล้วก็แม่สายของสารพีชอนะครับ นะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับสอ Sai Rung คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ แดด แดดแรงนะครับแดดแรงแล้วตอนนี้ แสงมันก็เลยทำให้มืดมั่งนะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ